วัสดีด้วยนะครับเอาใหม่ สวัสดีด้วยนะครับพบกับช่องแชมป์อีกแล้ว เดี๋ยว โอเค สวัสดีด้วยนะครับกับช่องแชมป์อีกแล้วครับ วันนี้ก็จะมาสอน ทำไมเสียงเบาโปรแกรมเนี้ยโปรแกรมเนี้ย โปรแกรมวาดรูปเนี่ย ไอเนี่ยไอเนี่ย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 ไอตัวเนี้ย ฮะ ทำไมมัน ถึงไม่เสียง และทำไมเสียงถึงไม่ดัง ผมมีวิธีฮะ ลอง ให้ดูครับ มาเริ่มเลย วิธีแรกครับ ไปที่ตัวโปรแกรมที่คุณต้องการนะ คุณก็เสร็จปุ๊บ ไปที่ตั้งค่าตัวนี้ครับ เนี่ยตอนแรกมันจะเป็นตัวนี้ครับ Windows 8 ซ้อน ก็คือมันจะเอาแค่เสียงเพลงครับ ใช่ ของผมจะแยกกันครับถ้าผมเสียบทั้งไมค์เสียบทั้งหูฟังมันก็จะรวมกันครับ แต่ถ้า คุณแค่มีไมค์ นะครับ มันก็เลือกตัวนี้ครับ เสร็จปุ๊บเนี่ย หายอะไรนะ ต้องวงเลยใช่ไหม วงแล้ว แล้วก็ ที่อุปกรณ์รองครับเผื่ออุปกรณ์มัน พังแล้วก็ใช้ตัวนี้ได้นะเป็นตัวสำรองนั่นเองครับ สำหรับไม่มีเสียงก็ผ่านไปแล้วครับ อยากเพิ่มเสียงง่ายๆกดที่ตัวนี้ แล้วเพิ่มบิตของมันนะครับ บิตสูงสุดแล้วที่จริงมันเพิ่มไปถึง300กว่าๆนะ ถ้าผมไม่ตั้งค่านะ โอเค ผมโปรแกรมเนี่ยลิงก์ก็ ลืมแล้วนะ อันนี้ก็มาสอนสำหรับคนที่ลงทะเบียนเรียบร้อย แล้วก็ทั่วไปครับนี่ก็คือไฟล์ครับที่คุณจะเก็บไว้นั่นเอง ไฟล์ที่คุณจะเก็บใช้นะ ที่คุณจะเอาไว้ นี่ครับ มา แล้วก็สอนนี่ครับ ตามเวลาครับคุณเห็นนะที่คุณถ้าคุณลงทะเบียนเสร็จแล้วปุ๊บนะ มันนี่ครับมันจะเป็น10 นาทีนะ ถ้าคุณงง เอ้ยถ้าคุณงงว่าทำไมมัน ลงทะเบียนแล้วทำไมมันยังเป็น10 นาทีอยู่ เพราะ นี่ครับทั่วไปแล้วก็ไปที่การตั้งค่าครับ มันจะเป็นนี่ครับเห็นไหม นี่ตรงนี้ มันว่าปิดเสร็จอัตโนมัติ นี่ปิดเสร็จปุ๊บอัตโนมัติเลยนะปิดเสร็จ ตามเวลากำหนดที่คุณบอกไว้ครับที่กำหนด เก็บเวลาไปครับ1 ชั่วโมงอาจจะยาวเกินไปก็ไม่เป็นไรนะ ตามขนาดที่บันทึก ขนาดสามารถเลือกได้ครับ MB ถ้า นี่ครับผมจะสอนนะ ถ้ามันจะเป็นแบบนี้นะ ไฟล์ ตามขนาดของไฟล์นะ ถ้า100 บิต นะครับ มันก็ไฟล์ก็จะช้า เอ้ยไม่ใช่ช้าสิเขาเรียกว่ายังไงอะ เขาเรียกว่า เวลาก็จะน้อยลงด้วยนะ ถ้าคุณปรับเป็นต่ำๆกว่านี้เยอะๆนะ เวลาก็จะน้อยเพราะว่าถ้าคุณแรมพอ ถ้าเครื่องพอนะ โอเค ต่อไปเลย ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวไปที่วิดีโอครับ ปุ่มพักตอนแรกมันจะไม่มีปุ่มพักให้ครับ คุณไปกดปุ่มพักครับ แล้วกดเอาอะไรอะไรก็ได้นะ ตัว A ตัว F ตัว H ตัว G ตัว หยุดก็ตัว 12 ตัว O ตัว P ได้หมดครับ ต่อไปก็อะไรต่อดีนะ ตอนนี้ตั้งไปแล้ว นี่ก็ ปุ่มลัด นี่ปุ่มลัดนี่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่ก็ จับภาพซ้ำ1วิ แสดงไอคอน โอเคไปต่อนะครับ นี่ไม่ต้องไปสนมันนะครับ ไปต่อไปครับ รูปแบบครับ จะเอาแบบไหนก็ได้ครับ แต่อย่าเอาเรื่องของอันนี้นะ ให้เลือกของอันนี้แทนนะ เพราะว่า น่าผมไม่รู้นะ ถ้าผมไปเลือก สองอันเนี้ย น่าจะต้องไปแปลงไฟล์ให้กลายเป็นไฟล์ MP4 นะ อ้าวลืมเลย ลืม นี่ครับ ไปที่นะ นี่ ตัวนี้กับตัวนี้จะต่างกันครับ เพราะว่าเสียงตัวนี้จะ น้อยกว่าครับ แต่เสียงตัวนี้จะเยอะกว่านะครับ เพราะเป็น MP4 นะ จะเน้นแต่เสียงนะ แต่ถ้าคอมใคร ที่ ไม่ใครจะแรงจริงๆเนี่ย ก็ใช้ได้ครับ ไม่ผิดแล้วครับ มันแค่เสียงจะเบาแค่นั้นเอง มันก็ไม่ผิดใช่ไหม ต่อไปเลยครับ โปรแกรมตัวนี้ ผมใช้เอาไว้ตัดต่อเท่านั้นนะ เพราะว่าถ้าผมใช้เป็นตัว อัดคลิปเนี่ย มันได้ทั้งอัดได้ทั้ง ตัดต่อนะ อันนี้ก็เถื่อนเหมือนกันนะ เพราะว่า ใช้คีย์ที่เขา ให้มาแล้วครับ มันก็ตอนแรก เขาจะให้โหลด 30 วันครับ ใช้ได้แค่ 30 วัน ใช่ ใช้ได้แค่ 30 วันนะ แต่ถ้าลงทะเบียนนะก็ มันก็จะ ถาวรครับ ก็สามารถจะอัดคลิปได้เกิน 10 นาที แล้วก็ตัดต่อคลิปได้โดยไม่มีวันหมดก็ถาวรนั่นแหละถูกแล้ว โอเคก็กลับไปครับ ไปที่บันทึกครับ นี่ก็เหมือนกันครับ ผมอัดอยู่ตอนนี้ฮะ มันก็จะบอกกิกที่ผมตอนนี้ผมกำลังเท่าไหร่นะ นี่ก็จะเยอะ นี่ก็จะน้อย นี่ก็มากนะ ก็บอกว่าตอนนี้คุณอัดเท่าไหร่ ไฟล์ตัวนี้เท่าไหร่นะ ต่อไปนี่แบบอีเมล อันนี้อีเมลมั่วๆนะ หมายเลขเซลล์ เฟลบางอย่างนะ นี่ก็สามารถลงได้แล้ว ผมก็ มันต้องเสียเงินด้วยครับ แต่ไม่เสียเพราะว่า มีเวอร์ชันใหม่ โอเค ถ้าเดี๋ยวอัปเดตก็อัปเดตได้นะ โอเค โอเคครับ ตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย วิธีใช้นะ สอนนะ ไม่ใช่ไปสอนโหลด โหลดนี่เอาไว้ที่หลัง เดี๋ยวค่อยหาลิงก์ เดี๋ยวกดแชร์ เดี๋ยวหาให้ โอเค มาดูกันเยอะๆนะ ไม่ต้องติดตามก็ได้ แค่มาสอน โย่ บ๊ายบาย